ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างลา น้ำคำลือลือไปทั่วทั้งเมืองนาชมว่าวิไล ตั้งเทพธิดาองค์หนึ่ง มาเห็นเต็มตาพอ รำพึงติดตรึงชวนให้คะนึง อาจิน
ขอบพระคุณนะคะ สำหรับทุกของขวัญทุกรางวัลทุกคะแนนโหวตนะคะที่ฉันได้มาอยู่ตรงนี้นะจุดจุดนี้ วันนี้ขอบอกว่าดิฉันเนี่ยใส่มงกุฎแล้วเนี่ยดูดีมากดูอะไรที่แบบน่ารักนะคะ อยากจะบอกว่าเมื่อกี้นี้เห็น บี บี เอ็ม แล้วกูมึงเห็นมึงใช้เวลาคุ้มมาก ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะอยากจะบอกว่าถ้าฉันนะคะคำถามตรงนี้อย่างที่ว่าถ้าเกิดว่าได้รางวัลมาเนี่ยฉันจะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะจะบอกตรงว่าช่วงนี้ฉันรักเด็กค่ะ เด็กๆเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะบอกว่าน่ารักใสๆ เดี๋ยวนะจะบอกว่าถ้าได้รางวัลนี่จะทัวร์ทั่วโลกเลยค่ะ ชอบเด็กกินมากกรุบกรอบอร่อยจริงๆ ตรงนี้เราก็มีกำลังมหาชนเหมือนกันค่ะทุกเศษเชลเหลือๆที่มันเป็นเติมเกมอะไรอย่างที่ยังนางก๊อฟมันบอกนะคะอย่าเหลือทิ้งไว้เลยลูกให้เจ๊เถอะค่ะ กลมๆไปลูกถึงว่าจะมันจะไม่ขึ้นถึงเขาก็ตามค่ะ โอ้ยหัวใจจะวายเห็นเขามีแต่นู่นนั่นนี่ ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆส่งไหลขึ้นไปไม่หยุดเอาเอาแค่เจ๊ไม่อายพอลูก น่ารักกันจริงๆนะผมบอกตรงๆว่าใครที่ส่งของขวัญของรางวัลตรงนี้มานะ เจ๊จำชื่อได้ทุกคนนะคะเพราะเจ๊บอกมอสให้จดไว้ทุกคน เดี๋ยวถ้ามอสมันจดไม่ได้เจ๊จะไปตัดเงินเดือนมัน กลมๆไปลูกกลมๆ เฮ้ยนะฮะ อย่างพูดถึงนะ ผมทำภารกิจมันตั้งแต่ วันวันแรกเลยนะตั้งแต่วันแรกที่ระบบมันดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับนะแต่ก็เพียรทำภารกิจมาเรื่อยๆนะครับผมนั่งเพียรทำมาจน อย่างที่บอกครับตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่เช้าเรียกได้ว่าแบบ คนข้างบ้านปาอะไรมาไม่รู้บนหลังคา นะฮะปาบนหลังคาบอกมึงเป็นอะไรเหรอเช้าเช้างี้มึงแรดจังเลยเหรอ คือตั้งใจทำภารกิจมาก ทุกทุกของขวัญทุกรางวัลนะฮะผมจดไว้ในหัวตลอดว่ามีของใครบ้างมีอะไรที่ช่วยผมในตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย เรียกได้ว่าแบบวันสุดท้ายเนี่ยล้นหลามนะครับอย่างที่แบบว่าไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับนะถึงตรงนี้จะได้ไม่เท่าเขาหรืออะไรยังไงใดๆก็ตามนะครับนะแต่ผมภูมิใจอย่างหนึ่งว่า คำที่ว่าคนร้อยคนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ คน น้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพูดกับน้องๆเสมอที่เข้ามาน้องครับไม่ต้องไปกลัวครับนะถึงก๊อฟจะมีคนเป็นพันล้าน ขนาดกูตะโกนขอขอสองร้อยหน่อยมันยังไม่ให้กูเลย แต่ใครอย่าเข้าใจผิดนะการแข่งขันก็คือการแข่งขันเป็นแค่หน้าฉากที่เราทุกคนเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ได้มีอะไรกันนะไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เป็นศัตรูหรืออะไรกันนะครับนะเป็นแค่หน้าฉากที่เราเล่นสนุกสนานกันเท่านั้นเองบางคน user บางคนอาจจะไปดราม่าบอกโหยโหยพี่เออะเล่นเป็นเป็นอะไรกับเนี่ย เออจริงๆนะครับฉะนั้นผมบอกไว้ทุกๆคนนะครับว่าผมก๊อฟน้องเอมมี่น้องนุ่นอะไรพวกนี้นะครับเราเป็น Garena Talk Talk Thailand นะครับเราเป็นเรียกได้ว่า กลุ่มเดียวกันที่ทำให้อ่า user ทุกๆคนเนี่ยได้มีความสุขกันทุกๆครั้งนะครับทุกๆครั้งทุกๆรอบนะฮะเราจะปรึกษากันหลังไมค์ตลอดว่าก๊อฟทำยังไงดีว่าจะทำให้ user หัวเราะพี่เอางี้ดิพี่พี่ทำอย่างนี้ดิพี่เออดีว่ะ บางครั้งเราก็ต้องถามกันนะถามซึ่งกันและกันว่ามุกนี้เป็นไงสนุกไหมอะไรตลกไหมอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอย่าไปบอกว่าโหเป็นศัตรูกันนะห้องสองห้องนี้โน่นนั่นนี่ไม่ใช่นะครับนะผมบอกได้เลยว่าทุกๆครั้งที่ผมไปแว้นที่อื่นไปแบบโผล่ที่ห้องอื่นอะไรอื่นมักจะมีลูกน้องนะครับนะเอ็มมาบอกผมว่าเออพี่ ทำไมมึงไม่จัดห้องพี่ครับมึงเขาทำไม ผมกราบไว้ตรงนี้นะครับนะให้ผมไปที่อื่นบ้างได้นะครับนะเพราะว่าความจริงแล้วเราไม่มีอะไรกันนะเรากลายเป็นการพูดคุยกันระหว่างเอ่อเอ่อระหว่างดีเจด้วยกันระหว่างห้องระหว่างใครใครก็แล้วแต่ที่จะไปนะครับว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครนะครับนะเป็นแค่หน้าเสือที่เราพูดคุยกันเพื่อความสนุกสนานของน้องๆทุกคนนะครับนะอันนี้พูดตามตรงนะครับว่าทุกๆคน นะฮะ ร่วมมือกันได้นะครับ โหวตไม่ว่าผลคะแนนโหวตออกจะออกเป็นยังไงไม่ว่าของขวัญผมจะน้อย กว่าคนอื่น หรือแม้แต่จะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลยังไงก็ตามนะครับผมบอกตรงนี้ในส่วนตัวนะครับว่า ไม่เป็นไรนะครับนะ ทำมาถึงตรงนี้ได้นะครับ user ทุกคน ที่ส่งให้ผมได้ นั่นคือเป็นกำลังใจให้ผม มาก อย่างมากแล้วก็มากที่สุดนะครับนะทุกๆคนด้วยนะครับยังไงกราบขอบพระคุณด้วยนะฮะ ต้องต้องเปิดเพลงด้วย
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสุมันพิรม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
รักใคร
ล้นเหลือเกิน
ผ่านถูกใจไม่ร้างลา นำคำลือลือไปทั่วทั้งเมืองนางมาชมว่าวิไล งามตาตั้งเทพธิดา
จะบอกว่า ไม่ได้ผลว่ะมันต้องใช้มุกเดิมอ่ะเออบอกตรงๆ กลมๆไปน้องกลมๆ จงมาจงมา อย่าหยุดอย่าหยุดน้องเวลายังเหลือเยอะ เวลายังเหลือครับเกือบสองนาที ระหว่างนี้เราก็มาอ้อนพ่อยกฝั่งนู้นกัน พ่อยกฝั่งนู้นมีใครบ้าง พี่น็อต พี่น็อตน่ารักอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เจ้าชาย เจ้าชายลูก จะรู้เขาส่งให้พี่อะรู้ว่าเห็นอยู่ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เห็นนะ แต่พอมันขึ้นเขาส่งหมดตัวเลยบอกเหลือให้ให้เจ๊บ้างไม่ยอม ย้อนหลังแล้วอ่ะสุดท้ายนี้นะครับยังไงกราบขอบพระคุณด้วยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทุกๆคนที่มาเชียร์กันตรงนี้ด้วยนะ ยังไงอย่าลืมนะครับช่วยกันโหวตนิดนึงนะครับคะแนนโหวตของท่าน ทุกคะแนนนะครับทุกๆคะแนนมีผลต่อพวกเรานะครับทีมงานด้วยไงกราบขอบพระคุณมากครับช่วงนี้เดี๋ยวไป อยู่กับสมถุยครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ